เปรียบอุปมาพระสารีบุตรต่อไปอีกว่าตั้งแต่ภูเขาหิมวันจนถึงมหาสมุทรสาครในระหว่างนี้ ถ้าโดยจะนับทรายนี้ก็นับไม่ถ้วนถ้านับจำนวนเม็ดนะทรายกี่เม็ดตั้งแต่สมมติว่าตั้งแต่นั่นประเทศเนปาลไหลทะเลนู่นนะ กี่เม็ดดีทราย ทรายนับไม่ถ้วนด้วยการนับเม็ดทรายนั้นก็ไม่อาจที่จริงเม็ดทรายนั้นก็อาจนับได้โดยไม่เหลือฉันใด ทรายเหล่านั้นเนี่ยยังพอนับได้ถ้าเทียบกับที่สุดแห่งปัญญาพระสารีบุตรนั้นจักไม่มีฉันนั้นเหมือนกัน เพราะอะไรเพราะเมื่อตั้งคะแนนเอาไว้ตั้งวิธีคำนวณเอาไว้ทรายในแม่น้ำคงคาพึงสิ้นไปฉันใดแต่ที่สุดแห่งปัญญาของพระสารีบุตรจักไม่มีเลยฉันนั้นนะฮะอันนี้เกิดจากอะไรชมเชยพระญาณของพระพุทธเจ้า คลื่นในมหาสมุทร โดยจะนับก็นับไม่ถ้วนฉันใดนับคลื่นทะเลนับหมดไหมระลอกแล้วระลอกเล่าระลอกแล้วระลอกเล่าที่สุดแห่งปัญญาพระสารีบุตรจักไม่มีฉันนั้นเหมือนกัน ปัญญาเนี่ยมากมายดุจคลื่นในมหาสมุทรมันเวลาใครผ่านทะเลเฉียวๆทะเลไปเห็นคลื่นบอกปัญญาพระสารีบุตรมีมากกว่าคลื่นอีกถ้าเปรียบเหมือนคือคลื่นเนี่ยมันจะขึ้นแล้วขึ้นเล่าอาวัชนะที่เป็นปัญญาเนี่ยจะขึ้นระลอกแล้วระลอกเล่าเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความคิดที่เข้าใจอะไรใหม่ๆไม่มีที่สิ้นสุดประดุจคลื่นในทะเล อันนี้เป็นคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าพระนามว่าอโนมัทสีซึ่งก็จริงนะเพราะว่าพระสารีบุตรเนี่ยเป็นผู้ชื่นชมปัญญามากสรรเสริญปัญญาเจอพระพุทธเจ้าสรรเสริญพระพุทธเจ้าในเรื่องของปัญญาของพระองค์มันบุญที่เพาะลงที่ปัญญาชาติสุดท้ายท่านก็เลยเป็นผู้ที่มีปัญญาเพาะปลูกต้นอโมหะจนเจริญเติบโตเบ่งบานเต็มที่ก็เลยเป็นผู้มีปัญญามาก พระสารีบุตรผู้ยังพระสัมพุทธเจ้าผู้สักยะโคดมสูงสุดให้โปรดปราน จักได้เป็นอัครสาวกถึงที่สุดแห่งปัญญา จักยังพระธรรมจักรที่พระผู้มีพระภาคสักยบุตรให้เป็นไปแล้วให้เป็นไปตามโดยชอบจักยังเมล็ดฝนคือธรรมะให้ตกลงมันทิศใดที่พระสารีบุตรอยู่ทิศนั้นก็เสมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่เพราะเป็นผู้สามารถประกาศธรรมจักรให้เป็นไปโดยอนุวัตอนุวัตแปลว่าคล้อยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกประการไม่มีการขัดแย้งไม่มีการโต้แย้งแสดงตามแนวเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะเพราะว่าสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เน้นพิเศษคืออริยสัจสิ่งนั้นพระอัครสาวกก็ตรัสรู้ด้วย สิ่งใดที่พระพุทธเจ้าสอนเพื่อความพ้นทุกข์พระสาวกก็สอนด้วย นั้นพระสารีบุตรก็สามารถยังเมล็ดฝนคืออมตะธรรมตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า